ครับ ถ่ายคลิปครับผม กำลังใจไข่นุ้ยด้วยนะครับผม นี่ ผมว่าทำไมเขาไม่ยอมไถนาตรงนี้สักทีครับผม เนี่ยครับผม ไม่ยอมไถสักที ไข่นุ้ยว่าเออแปลกๆ ในที่สุดเขาก็เอาดินมาถมตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเนาะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ดูแบบดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ นี่ครับ ช่วงเย็นๆครับ สวยครับผม บรรยากาศ นี่ครับ ท้องฟ้า นั่นครับผม มันบนเขานู้น ไกลๆนู่นนะครับผม อันนี้เป็น ตรงนั้นเป็นคาซานครับ คาซาน คาซาน คาซานนะ เป็นคาซานตรงนั้น เป็นคาซาน ขอบคุณด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยด้วยนะครับ ช่วงนี้ครับ น่าจะถมหมดเลยครับ เพราะว่านี่ฝั่งนี้ก็มีครับนี่ เอ๊ะ ไข่นุ้ยก็ว่าทำไมเขาเอากองหินมาลงครับ แสดงว่าเขาจะทำ ไม่ทำถนนก็ทำอะไรสักอย่างนี้แน่นอนครับ เราต้องรอชมกันต่อไปนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม นี่ครับ ไข่นุ้ยว่าทำไมเขาไม่ยอมนั่นสักทีเนาะ เนี่ยทุ่งนาครับ มันเป็นโล่งไปเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศไปของไข่นุ้ยสวยงามมากครับ ดูสิครับ บรรยากาศสวยครับผม ช่วงอยู่นี่ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้ว 2 ทุ่มกว่าแล้วนะผมตอนนี้ อยู่บ้านเราก็ 6 โมงกว่าเนาะ ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ขอบคุณครับ มาเป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ